ก็อยู่กับผมรายการ อะไรไม่รู้ แต่ผมจะมาเล่นเกมมินิซอมบี้สอง ตอนนี้ มันกำลังโหลด ยังไม่ได้เปิดเสียงเลย ตอนนี้ครับผมจะเล่นรถห้าดาว ผมตอนนั้น โหลดยังไม่ได้โหลดมาครับ อันนี้ชื่อใน YouTube เนี่ย ผมจะเล่นรถห้าดาว เต็ม โอเค ผมก็ทำเตียงเสร็จที่มันคือไม่ได้เลย แต่ด่านนี้ผมไม่ทำอยู่แล้ว แต่กด เฮ้ยไม่ใช่แอปไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฉันเล่นเลยไหมฉันเล่นโอเค ติด ตัวน้ำแข็ง แล้วตัวอ้วกตัวอ้วก อุ๊ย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 เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว ตอนนี้อีก ผมตายไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ยอ่ะ อืม ผมขอเล่นด่านนี้เหมือนเดิม ถ้าเราเหมือนเดิมนะครับตอนนั้นผมดูตัวอ้วก ต้องโหลดมินิซอมบี้มาเล่นแล้วลองตัวอ้วกด้วย แต่ ว่า มันต้องเล่นทีละด่านถ้าใครทำยูทูบเป็นอยู่ด่านที่สอง ผมยังไม่มาเพราะว่าผมจะเล่นด่านรถถึงมันจะเป็นบั๊ก มาแล้ว ไอชิบหาย เออ เออ ตายแน่ๆตายแน่ๆ ตอนนี้ รถห้าดาวอย่างฉลาดเลย มันมาตรงนี้แล้วผมขอเพ่น หลบซ่อน เกือบโดนแล้วไหมนะเฮีย มาอยู่กับผมรายการมินิซอมบี้ อ่าตอนนี้เพื่อนผมยังมีชีวิตอยู่ แต่มันชิบหายตอนมันตกนี่แหละ ด่านนี้ก็ทำบล็อกด้วยเหรอ เฮ้ยชิบหาย ชิบหาย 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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ นี่ผมกำลังชิบหาย เฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้ my god ชิบหายแล้วเอ๊ะ โอ้ my god ชิบหาย เอาไอ้พวกไปอยู่ตรงนั้นเหรอ ขอให้รอดกับการตายนะครับ ขอให้รอดกับการตาย เพื่อน ไปไหนอ่ะ เอาเฮ้ยซอมบี้หาย โอ้ผมตายแล้วโอ้เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ทำเกินสิบห้านาทีไม่ได้นะ อ้าวเพื่อนผมตายแล้ว ตอนนี้ผมว่าเล่นอะไรห้าดาวอย่างเดียว ห้าดาวมันจะมีเกมสูง เปิดบล็อก ไม่ได้ สองดาวไม่เปิดแน่นอน มาดูกันห้าดาวผมจะชนะได้ไหมตอนนี้ อ๋อไม่ชนะหรอก ทำบั๊กก็ทำไม่เป็นแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าย่าละในกา Thunderstorm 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 โอ้โอ้โอ้เคลียร์หลังก่อน เคลียร์ไอ้ตัวอ้วก ไอ้ตัวอ้วกมัน ส่วนใหญ่มันจะเป็นนางพยาบาลนะครับ เนี่ยโกสไรเดอร์อันดับที่ ถ้าไหนเป็นหัวใจถ้าเราฆ่า เราห้ามไปกด ฆ่ามันนะครับ เฮ้ย เป็นหัวใจเราจะมาฆ่ากันทำไมเนี่ย เฮ้ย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  ชิบหายมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ คิดว่ามันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย นี่ นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง
นี่คือการของของ คือคณะพัฒนาการของที่เป็นตัวจริง แล้วก็ ที่ ก็เป็นเพลงที่ ที่ประกาศในครั้งนี้ของ คุณครูทั้งสองท่านที่
เอ๊ะ
ทำประชา ของ
เฮ้ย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 
สักครู่นี้นะ
เกียนจังเกียนจัง
ที่
เกียนเกียน
จิต
อย่าทำเกียน
ที่ สำนัก
เฮ้ยอย่าทำเกียน
ในฐานะของจากผู้อาวุโส
ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ
ท่านผู้ชม
ผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่ง มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมตายไม่ได้ตายแต่ก็ตาย น่า นี่คือการสอนวิธีการทำบั๊ก มาเดี๋ยวผมสอนทำบั๊กนะครับ แต่ตอนทำบั๊กระวัง อ้าวทำไม่ได้ทำบั๊กอีกแล้วเซ็งเลย ผมจะย่าเหรอในกะ ย่อเหรอในกะ ย่อเหรอในกะ เฮดช็อต อุ๊ย
ถือว่าเป็นความที่สุด ก็คือช่วง
เอ็กช็อตเอ็กช็อตเอ็กช็อต เฮดช็อต เอ็กช็อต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  แต่ทุกคน ตอนนี้ผมหาพวกไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใกล้ตายกันหมดแล้วเหรอ เฮ้ยเลือดเรายังเต็มเพราะเราเป็นหลบซ่อน เฮ้ยอย่ามาตรงนี้สิ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ตูมเริ่มดูตูมตูม ตูมตูมตูมยาหลอดไหนกะ ตูม ตูม ชิก้า เอ็กช็อต อ่า ไอ้กะ จะตัดคลิป มาอยู่กับกันอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ๊ยอยากจะพูดเลย เมื่อกี้ผมอันนั้น ผมออกจากด่านนั้นมานะครับผมหาด่านบั๊กไม่เจอสักครั้งเลย อันนี้ต้องเป็นด่านบั๊ก ถ้าไม่ใช่ด่านบั๊กโอ้โหโอ้ไม่ใช่ด่านบั๊ก ผมขอก่อน แต่ต้องหาด่านบล็อกผมจะสอนวิธีการทำบล็อกนะครับ ต้องหาด่านบล็อกกดตรงนี้ก่อนถ้าอยากเปลี่ยนด่าน แล้วก็กดมา แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็กดตรงนี้ ดูกันนะครับว่าใช่ด่านบล็อกเปล่า อืมผมทำเกินสิบห้านาทีไม่ได้นะครับผมอยาก ไม่ใช่เดินบล็อกเลยไม่ใช่ด่านบล็อก เออเออ เออฉันคือบอสอันดับหก เออ นี่ไม่ใช่ว่าเคยเกิดคู่กันแต่อุตส่าห์เคยเป็นคนมาด้วยกัน ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ